อันนี้เป็น ข้อมูลนะครับของอุโมงค์รถไฟแห่งนี้นะครับ อุโมงค์พระพุทธฉาย อุโมงค์พระพุทธฉายหนึ่งก็คืออุโมงค์นี้นะครับ นี่นะครับอุโมงค์พระพุทธฉายหนึ่งนะครับ เป็นอุโมงค์แรกนะครับเป็นอุโมงค์ที่ก่อสร้างก่อนอุโมงค์ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศน่าจะน่ากลัวกว่าอันเมื่อกี้เดี๋ยวผมว่านะ อันนี้พุทธฉายหนึ่งที่เราที่เราเดินมาเนี่ยเป็นอุโมงค์ใหม่อุโมงค์พุทธฉายสอง นะครับ อันนี้คือเครื่องอะไร อันนี้คืออะไรปลั๊กไฟเหรอ โอ้ไม่ใช่ เป็น ไอตัวจิ้มสายโทรศัพท์หรือเปล่า เสียงหวีดยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> ความยาวของอุโมงค์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรน้อยกว่าอุโมงค์ขุนตาลเล็กน้อยนะนิดหน่อย ค่าก่อสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านบาท มาแล้วนะครับ
ก็เดินไวนะ เดินมาก่อน
นี่นะครับ
ติมอะ
มาดูอุโมงค์พระพุทธฉายสองนะครับ อุโมงค์พุทธฉายสองเนี่ยค่าก่อสร้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือ ป้ายของการรถไฟนะครับห้ามบุคคลภายนอก เข้าออกอุโมงค์ฝ่าฝืนมีโทษตามระเบียบของการรถไฟแต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถพิเศษนำเที่ยวนะครับ ก็เป็นกรณีพิเศษนะฮะ นี่นะครับ จบ หูดับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดหน้าอุโมงค์นี่แหละจอดตรงนี้แหละ